นะคะคือวันนี้จะมาสอนใช้ตัวหน้ากากรุ่นใหม่นะคะ จะบอกว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ตอบโจทย์สำหรับใครบ้างนะคะ เรามาดูวิธีการใช้ของตัวหน้ากากกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ พอเราล้างหน้าอะไรเรียบร้อยนะคะ คือเราก็ล้างหน้าปกติเลย แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการลงสกินแคร์นะคะ ก็คือจะใช้เจลตัวนี้นะคะ จะเป็นเจลหน้าใสของทางร้านเองนะคะ ก็คือทำมาสำหรับไคโอกับหน้ากากโดยเฉพาะนะคะ ก็คือจะลงเจลไปก่อน ตัวนี้ไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ คืออ่อนโยนมาก แล้วก็คือคนที่เป็นสิวหรือว่าหน้าติดสารอย่างตัวหน้ากากเหมาะสำหรับคนที่หน้าติดสารนะคะ แล้วก็แบบไม่อยากใช้สกินแคร์ที่แบบทำร้ายผิวนะคะ ตัวนี้จะตอบโจทย์นะคะ ใช้คู่กับหน้ากากได้เลย มันจะเป็นเจลใสๆนะคะ ไม่มีพาราเบนน้ำหอมแอลกอฮอล์นะคะ คืออยากพักหน้าก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ เราก็ลงเจลไปบนใบหน้าก่อน คือถ้าใช้เจลตัวนี้คู่กับตัวหน้ากากหรือไคโออ่ะ มันจะทำให้เห็นผลไวนะคะ เพราะว่าเจลตัวนี้นางทำมาตอบโจทย์สำหรับหน้ากากกับไคโอนะคะ ดังนั้นยิ่งใช้คู่กับตัวหน้ากากกับไคโอมันก็เลยเห็นผลไวกว่าครีมตัวอื่นนะคะ หลอดนี้อยู่ที่ 199 บาทนะคะ ปริมาตร 50 ml คือจะขายให้เฉพาะคนที่ซื้อตัวหน้ากากหรือไคโอเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แบบเดี่ยวๆนะคะ มันจะต้องใช้คู่กับตัวเครื่องนะคะ พอครีมเริ่มซึมบนใบหน้าใช่ไหมคะ เรารอให้ครีมมันซึมสักแป๊บนึงก่อน พอรู้สึกว่าครีมซึมนะคะ เราก็จะใช้หน้ากากนะคะ ก็คือสวมไปเลยนะคะ สวมไปเลย สวมไปเลย ตรงนี้มันก็คือสามารถปรับความอะไรอะ ความพอดีของหัวได้นะคะ แล้วก็สวมลงไป อ๋อ ก่อนสวมนะคะ คือความพิเศษของรุ่นนี้ คือนางจะมีตรงคอใช่ไหม นางจะมีตรงคอ นางจะมีตรงนี้ เราจะเอาตรงนี้ใส่ด้วยนะคะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ วิธีใส่นะคะ ก็คือเกี่ยวลงไปเลย นางจะมีรูตรงนี้นะคะ เราจะเกี่ยวลงไปเลย เกี่ยวไปแค่นี้นะคะ แค่นี้เองง่ายๆ แล้วก็สวม นี่นะคะ คือปกติอะเราจะนอนทำนะคะ แต่ว่าอันนี้คือสาธิตให้ดูนะคะ ถ้านอนทำอะมันก็จะแนบไปกับผิวหน้าเลย แต่พอนั่งอะมันจะลอย เพราะว่า ไอ้ position มันต่างกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาปรับตรงนี้กันนะคะ ที่ตัวเครื่องนะคะ ก็คือเวลาเปิดนะคะ ก็จะกดปุ่มกลางที่เขียนว่า color หรือ select นะคะ กดมามันจะขึ้นคำว่า C0 นะคะ C0 ก็คือยังไม่มี color นะคะ กด1ครั้งนะคะ ก็จะกลายเป็นสีแดงนะคะกดครั้งที่2นะคะ ขึ้นคำว่า C2 ก็เป็น color ที่2จะเป็นสีเขียว สี 3 จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นสีม่วง สีที่ 5 นะคะ สีที่ 6 เป็นสีฟ้านะคะ สีที่ 7 เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวที่เพิ่มเข้ามานะคะของตัวหน้ากากรุ่นพรีเมียมนะคะ ก็คือกดอีกครั้งหนึ่งนะคะ C8 นะคะ ก็คือสีมันจะรันได้ทุกสีเลยนะคะ ก็คือเราสามารถใช้ครั้งเดียวโดยเราสามารถใช้ได้ทุกสีเลยนะคะ นี่คือข้อเด่นของตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ซึ่งบางคนมีปัญหาผิวเยอะๆใช่ไหมแล้วเลือกสีไม่ถูกนะคะ อยากให้มันฟื้นฟูโดยรวมก่อนนะคะ ก็คือเลือกใช้สีรวมไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากเฉพาะเจาะจงอย่างเช่นสมมติว่าเราไปกดสิวมานะคะ อยากเน้นเฉพาะกดสิวทำให้สิวแห้งไวโดยเฉพาะนะคะ ก็คือใช้สีแดงไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ปุ่มข้างๆถัดมานะคะ จะมีคำว่า time นะคะ เราจะตั้งเวลานะคะ ปกตินะคะ เวลาใช้งานนะคะ จะอยู่ที่ 30-40 นาทีนะคะ ระยะเวลาการใช้งานคือ 30-40 นาทีนะคะ แล้วก็ตัวหน้ากากอะเราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันนะคะ หน้ากากคือจะใช้อาทิตย์ละ 1 ครั้งหรือ 2 ครั้งเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะมีคำว่า Brighten ข้างล่างนี้นะคะ ก็คือตัวเนี้ยปุ่มล่างสุดนะคะ ก็คือจะเป็นปุ่มปรับระดับความเข้มแสงนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกสีหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้เห็นชัดๆเนาะ เอาสีแดงละกัน แล้วก็เวลาปรับระดับความเข้มแสงนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสีแรกนะคะ ก็คือระดับแรกนะคะ มันจะเขียนว่า A1 นะคะ แล้วก็กดไประดับที่ 2 นะคะ สังเกตตรงสีแดงที่แผ่ข้างๆนะคะ คือมันจะค่อยๆเข้มขึ้นนะคะ เห็นไหม อันนี้คือระดับที่ 5 นะคะ ระดับที่ 6 เห็นไหมว่าแดงมันเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ 7 นะคะ 8 9 คือตัวนี้มีถึง 9 ระดับนะคะ ปกติมีแค่ 5 ระดับ ตัวนี้มีถึง 9 ระดับนะคะ ยิ่งระดับความเข้มแสงเยอะๆอ่ะ มันจะสามารถเข้าถึงเซลล์ผิวได้ดีขึ้นนะคะ แล้วมันจะทำให้เห็นผลไวขึ้นนะคะ เห็นไหมว่าสีแดงจะแบบชัดมาก พอเรากดอีกรอบ อันนี้ก็คือระดับ 1 นะคะ เวลาที่คนที่ได้ไปครั้งแรกนะคะ ก็คือแนะนำใช้ประมาณระดับ 2 ถึงระดับ 3 นะคะ เวลาใช้งานนะคะ ก็คือนอนหลับตานะคะ ไม่ต้องตื่นมาเล่นนู่นนี่นั่นนะคะ นอนหลับตาไปเลยนะคะ พอถึงเวลาไฟมันจะดับเองนะคะ ไฟมันจะดับเองนะคะ ระยะความเข้มแสงก็คือประมาณครั้งแรกก็คือประมาณ 2 นะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับไป คือถ้าเราใช้ระดับความเข้มแสงที่เยอะ เราไม่ต้องใช้เวลานาน แต่ถ้าเราใช้ระดับความเข้มแสงน้อย เราสามารถใช้เวลานานได้นะคะ แล้วก็จะมีตรงที่เป็นปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงกลางที่ระหว่างข้างผู้หญิงตรงนี้นะคะ ปุ่มนี้คืออะไร ปุ่มนี้นะคะ ก็คือจะทำให้โหมดกระพริบนั่นเองนะคะ พอกดไปจะขึ้นคำว่า F1 นะคะ คือปกติ พอเรากดอีกรอบนะคะ F2 นะคะ มันจะเป็นกระพริบแบบนี้เห็นไหม คือเราสามารถเลือกเป็นโหมดกระพริบได้นะคะ โหมดกระพริบเราสามารถเลือกได้ อย่างบางคนแบบไม่อยากอย่างบางคนเอาความเข้มแสงเยอะใช่ไหม แต่ว่าไม่อยากเปิดแช่ เราก็เปิดเป็นโหมดกระพริบนะคะ เปิดเป็นโหมดกระพริบได้นะคะ แล้วก็ F2 นะคะ คือมันสามารถปรับได้หลายระดับนะคะ ก็คืออยู่ที่ความเร็วความช้าของจังหวะในการกระพริบนะคะ เห็นไหม F4 จะมี F1 ถึง F4 นะคะ ถ้าเป็น F1 จะเป็นปกติเลย F2 F3 นะคะ แล้วก็ F4 ก็คือจะช้าลงมาหน่อยนะคะ แล้วก็ปุ่มด้านบนสุดนะคะ ปุ่มด้านบนสุดคืออะไรนะคะ ปุ่มนี้จะเขียนว่า Micro Electron นะคะ ก็คือตัวนี้คืออะไร ตัวนี้มันคือถ้าเรากดเพิ่มเข้าไปนะคะ ปกติเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 2-3 นะคะ ตัวนี้คือมันจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวนะคะ มันจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวนะคะ ก็คือนางจะมีที่เป็นจุกๆแบบนี้ให้นะคะ เราจะเอาเสียบข้างหลังก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะ เปิดตัวไมโครอิเล็กตรอนได้นะคะ คือถ้าเราเปิดแล้วเราไม่เสียบตัวนี้มันก็จะไม่เห็นผลนะคะ เราจะเสียบตัวนี้แล้วก็จะนอนใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะมันจะมีให้นะคะ แล้วก็เสียบข้างหลังตรงหน้ากากนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่าเสียบใช้งานยังไงนะคะ แล้วก็ซึ่งวิธีใช้หน้ากากนะคะ ก็คือนอนหลับตาไปเลย นอนหลับตาไปเลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมว่าหน้ากากรุ่นนี้มันครอบทั้งใบหน้าเลย มันครอบทั้งใบหน้าเลยนะคะ แถมมีบริเวณลำคอด้วยนะคะ มีบริเวณลำคอ ซึ่งตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่หน้าติดสาร หน้าพัง หรือว่าเป็นสิวเรื้อรัง เป็นสิวไม่หายนะคะ แต่ว่าไม่อยากใช้สารเคมีแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นแสงบำบัดนะคะ ซึ่งแสงบำบัดคืออะไรนะคะ แต่ละแสงแต่ละสีนะคะ จะมีความยาวคลื่นของมันที่แตกต่างกันนะคะ ระดับนาโนเมตรนะคะ คือมันจะแตกต่างกัน พอแสงความยาวคลื่นที่มันต่างกัน มันจะเข้าถึงเซลล์ผิวได้แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นมันจะไปแก้ปัญหาเซลล์ผิวที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นแสงแต่ละสีก็จะมีสรรพคุณของมันนะคะ เวลาเลือกใช้ก็คือเลือกใช้ตามปัญหาผิวของตัวเองนะคะ